ฟุตบอลยุโรปเราก็ได้แชมป์กันไปอีกหนึ่งลีกแล้วนะครับ นั่นก็คือที่อิตาลีครับ อินเตอร์มิลานครับบุกไปชนะ เอ ซี มิลานได้ สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็คว้าแชมป์กันโชเซเรียอาไปครองครับ จะบอกว่าบุกไปชนะมันก็ยังไงอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองทีมนี้ก็ใช้สนามร่วมกันครับ แต่ว่าพวกเขามีอภิมหาโปรเจกต์นะครับที่จะสร้างสนามของตัวเองในเร็วๆนี้ครับ แม้ว่าจะยังเหลือการแข่งขันอยู่อีกถึง ห้า เกม แต่ว่าทีมงูใหญ่ก็ได้แชมป์แบบเด็ดขาดไปแล้ว เพราะว่ามีคะแนนทิ้งห่างทีมปีศาจแดงดำอยู่ถึง สิบเจ็ด แต้มครับ ต่อให้อินเตอร์แพ้หมดในเกมที่เหลือ และมิลานชนะรวดก็ยังไล่ไม่ทันอยู่ดีครับ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับ ทั้งอินเตอร์และมิลานมีสถิติการเป็นแชมป์เซเรียอาเท่ากันที่ สิบเก้า ครั้ง ดังนั้นถ้าปีนี้ใครได้แชมป์ก็จะเป็นสมัยที่ ยี่สิบ ครับ ซึ่งในเซเรียอานะครับ เขาจะให้ทีมที่ได้แชมป์ สิบ สมัย ได้ติดดาวเหนือตราสโมสรบนอกเสื้อครับ หนึ่ง ดวงนะครับ ใครได้แชมป์ ยี่สิบ สมัยก็เอาไป สอง ดวงนะครับ มิลานก็รู้นะครับว่ายังไงตัวเองก็ไล่อินเตอร์ไม่ทันอยู่ดี แต่ก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับ ที่จะให้คู่แข่งร่วมเมืองมาคว้าแชมป์ในสนามที่ตัวเองเช่าอยู่ครับ ถ้าอินเตอร์จะได้แชมป์ก็ให้ไปได้แชมป์ที่สนามอื่นไม่ใช่ในเกมนี้ ดังนั้นจากดาร์บี้แมตช์ที่เดือดอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นร้อนไปเลยครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ในช่วงทดเจ็บจะมีใบแดงเกิดขึ้นถึง สาม ใบ โดยเป็นของมิลาน สอง ใบ และของอินเตอร์อีก หนึ่ง ใบ นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสิบหก ปีของเซเรียอานะครับ ที่การตัดสินแชมป์เกิดขึ้นในเกมมิลานดาร์บี้ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นี่ยังเป็นแชมป์สมัยที่ สอง ของอินเตอร์ นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ โดยครั้งล่าสุดที่พวกเขาได้แชมป์ก็คือปี สองพันสิบเอ็ด ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ เป็นอันว่ายุติความยิ่งใหญ่ของยูเวนตุสที่ครองแชมป์เซเรียอามาตลอดใน เก้า ปีหลัง ซิโมเน่ อินซากินำความสำเร็จกลับมาสู่ทีมได้สำเร็จนะครับ หากนับถึงเกมที่อินเตอร์ได้แชมป์ พวกเขาไม่แพ้ใครในลีกติดต่อกันถึง ยี่สิบเจ็ด เกม ยิงได้ เจ็ดสิบเก้า ประตู มากกว่าทีมที่ยิงได้สูงสุดเป็นอันดับสองถึง สิบห้า ประตู และเสียแค่ สิบแปด ประตูนะครับ ซึ่งเป็นสถิติที่น้อยที่สุดเช่นกัน ถึงตอนนี้อินเตอร์ก็ชนะในเกมดาร์บี้แมตช์มิลาน หก เกมหลังสุดนะครับ เป็นสถิติที่เท่ากับที่มิลานเคยทำไว้ในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครับ